คลิปนี้สรุปบนครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับผมครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่คอมเมนต์มานะครับ บอกว่าหลักแสน เออ หลักหมื่นคือเลขสามว่าสั้น ต้องกราบขออภัยนะครับผมครับ เอาแต่เช้าเลยผมอ่ะ ผมนอนดึกมาสองวันนะครับ ขายของแล้วก็เดินทาง สามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า ห้า หก เจ็ดครับผมครับ ขอแก้ห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วผมก็ไล่ ทบทวนดูสูตรที่ผมเขียนไว้หลายๆสูตร ถูกต้องแล้วครับผมครับ อันนี้คือ สรุปบนของงวดนี้นะครับ เดี๋ยวขอย้อนไปงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา ฟันเจ็ดฟันสามมาเลขสาม เด่นบนตามสูตรห้าเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ สามเจ็ด เข้า สามห้า ครับ เรามาดูงวดนี้กันครับ อืมทาสีให้สักหน่อย ปิ้งทาสี ทาปากให้แล้วเรียบร้อย ปกติผมต้องลงสูตรละคลิปนะครับ แต่นี่เวลามันน้อยแล้วก็มาขายของด้วยนะครับ ก็เลย รวบรัดเอา คลิปเดียวไปเลยครับผม <laughs> ไปก่อไฟ ไอ้ขออภัยด้วยครับ มืออาจจะบ่สะอาดครับ ก็มอมแม่มแต่ร่างสร้างสังคมสะอาด ศูนย์มีหนึ่งสอง ศูนย์มีสองสูตร ศูนย์มีสองสูตร หนึ่งมีสูตรเดียว อยากตัดทิ้งไปเลย ถ้ามีสูตรเดียว <coughs> ดูก่อนนะครับว่า เขาจะมีกี่สูตร สองมีสองสูตร สามมี สูตรเดียว สี่มีหนึ่งสอง สี่มีสองสูตรนะครับ แล้วก็ ห้า ห้ามี หนึ่งสองสามสี่สวย หนึ่งสองสาม สี่ ห้ามีสี่สูตร อืม สามกับห้านี่มาสองงวด หก หกมีหนึ่งสองสามสูตรสวย เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ เจ็ดมีห้าสูตร แปดมีสูตรเดียว <coughs> เก้า หนึ่งสูตร สองสูตรเก้ามีสองสูตร ห้าหก เจ็ด เจ็ดมีห้าสูตร ห้ามีสี่สูตร หกมีสามสูตร มาสั่งว่าแท้ ก็คำนวณไปตามสูตรแล้วครับเนาะ เจ็ดห้า เจ็ดหก โอ้ยมาสั่งว่าแท้ เอาเด่นเจ็ดครับผมครับตามสูตรนะครับเนาะ ผิดถูกประการใดก็ต้อง เอ้ยสี่มีหนึ่งมีสอง มีสามสี่มีสามสูตร สี่ชนเด่นตัวเดียวบนล่างสี่มีสามสูตร สี่ห้าหกเจ็ด สี่ สี่นี่เด่นตัวเดียวบนล่างนะครับผมครับเด่นตัวเดียวบนล่าง นี่นะครับ เดินมาหนึ่งสองสามสี่ สี่งวดแล้วนะครับที่เขาเดินต่อเนื่องนะครับแล้ว อ่างวดก่อนนู้นนะฮะสองห้าแปดแปดสอง เลขแปด เด่นตัวเดียวบนล่างก็มาทั้งบนและล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นตัวเดียวบนล่างเลขสามก็ ออกสองสามห้าแปดสามก็ มาทั้งสองสูตรเออมาทั้งบนล่างนะครับ งวดนี้คำนวณได้เลขสี่นะครับ เอ่อ สี่ห้าหกเจ็ด เด่นเจ็ด กับห้า ตามสูตรนะครับผมเด่นเจ็ดกับห้า รอง สามกับสี่ เออรองสี่กับหก รองหกกับสี่ สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดหกเจ็ด เก้ามีสองสูตรหรือว่าเก้าจะลงล่าง ถ้ามีสูตรเดียวเลข เลขถ้ามีสูตรเดียวนี่ไม่ชอบหนึ่ง สามตัดออกไปเลย แปด มีแค่ สูตรเดียวตัดออกตามสูตรนะครับ ก็จะเหลือ ศูนย์ สี่ ห้าหกเจ็ด เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองเดี๋ยว สองด้วย วินบน พี่น้องก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การ คาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ วินบน ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ครับผม ผิด ถูก ประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับผมครับ ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัว สี่เก้า ชอบส่วนตัวนะครับ อืม ครับผมก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะครับเนาะ เอ้า ถ้าลักษณะนี้มันเด่นสี่นี่ สี่อักลากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผมครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับ ที่ติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผมครับ ที่สำคัญก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจครับผมครับ ก็ขอฝากช่องนะครับผมครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคเอาไว้อีกสักช่องนึงนะครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับเนาะ ผมก็หวังอยากจะถือเลขคือกันครับ <coughs> วันนี้ผมชอบ สี่ กับ เก้า นะครับ เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมครับ และหลังจากนี้ถึงหลังปีใหม่ก็ อาจจะนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิป เพราะว่า ผมมาออกบูธขายของนะครับ ที่ร้านก็ มีคนดูแลให้นะครับ ก็ ออกมาขายของออกบูธ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับ อากาศเย็นสบายมากๆเลยครับผมครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะนะครับ ข้าง ที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับผมครับ มีสวนดอกไม้อย่างสวยงามนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ท่านได้จัดเตรียมไว้ ต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็เที่ยวเสร็จแล้วก็มาเดินชมงานมากินไก่ย่างส้มตำอร่อยๆที่ร้านสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆครับผมครับโชคดีปีใหม่ครับผมครับรวยรวยรวยทุกคนครับผมครับสวัสดีครับ